วันนี้นะคะเรากำลังเดินทางเข้าสู่นครรัฐ Vatican ค่ะ Vatican เป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกนะคะ ตั้งอยู่ภายในกรุงโรมของประเทศอิตาลี มีพื้นที่เพียง ศูนย์จุดสี่สี่ ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกนะคะ เพราะว่าเป็นที่ประทับของพระสันตะปาปาค่ะ วันนี้เราจะเข้าไปชมโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ นั่นก็คือมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมือง Vatican ที่จอดรถเขาจะแบบมาจอดใต้ดิน มาจอดใต้ดินนะคะ เรากำลังไปอะไรนะ ป้อมปราการแองเจโล
ว่า ไปโบสถ์ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไปโบสถ์โบสถ์โบสถ์เรียกว่าอะไร
ไปโบสถ์ ไม่รู้เหมือนกันจำชื่อไม่ได้
<laughs> ก็เดี๋ยวจะไปโบสถ์ที่อยู่ในเมือง Vatican ดูดูดูที่จอดรถบัส นี่ เขามาจอดรถกันใต้ดินนะคะที่นี่ มันอยู่ที่จอดรถใต้ดิน
เหม็นปากเขาแล้ว
ไม่เหม็นเหมือนน้ำเน่าอยู่ นี่ก็เดินขึ้นมาจากที่จอดรถ นะคะ เราอยู่กันที่ Vatican Vatican เหนื่อยแล้วอะ ถ่าย เปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็ถ่ายไว้ ทำไม ก็ search แล้วก็เช็คอินดิ มาเร็วมาเร็วมาถ่ายเร็ว เขินเลยค่ะ อันนี้คือ
โบสถ์เซนต์ปีเตอร์
ที่เราจะกำลังจะเข้าไปใช่ไหมคะ โบสถ์เซนต์ปีเตอร์ค่ะ ที่เรากำลังจะเข้าไป หันกล้องไปฟึบ
วัดเป็นอะไรที่แบบ
ลมแรงลมแรง
เสียรังวัดแบบ
ไปหรือเปล่า กดเร็วๆไม่ต้องคิด
ไม่ได้ตกขอบ
อ่าไม่เชี่ยวชาญเลย แถวนี้ไปไหนไหม มันจะทันเหรอ เนี่ยดู จะได้เข้าไหม ดูดิ ทุกคนดูแถว และหางแถวอยู่เนี้ย
หรือว่า
อะไรพี่บ้าง
ได้เหรอ
หนึ่งสองสาม อันนี้ หนึ่งสองสาม อันนี้นี่ ไปต่อแถวเหรอ
อันนี้เราเราต้องไปต่อหลังเขาอีกทีหนึ่งเลยไหม ครับ
ทำไมไม่นัดที่น้ำพุอะ <laughs>
โอ้เปียกไงที่รัก
อ๋อ
เฉียวเมื่อกี้แว่นกูยังเปียกเลย
<laughs>
เพราะมันในนี้ไงนึกว่ามันมันมีทางเข้าพิเศษไงแต่มันเป็นทางออก หมายถึงอันนี้คือที่ที่โป๊ปฟรานซิสออกมาทำพิธีที่เราเห็นในสื่อใช่ไหม
อืม
น่าจะเป็นที่นี่แหละ
เนี่ยค่ะ
เดานะอันนี้เดา
กำลังบอกว่าเวลาเรามาที่บอกเซนสองคนนี้
เป็นบ้างเลย
จำได้ไหม สองคนนี้
<laughs> จำได้ไหมอ๋อนี่นี่
อ่า
นี่
อ๋อสองคนข้างหน้า
นี่นี่
มีสองเซนที่ผมบอกเลย
อ๋อจำได้ที่มีกาง
เซน
เซน
กางเขน
ปี
ว้าว
เซนเจมส์
เตอร์ มีมีการ์ดห้องรั่วไหมคะ การ์ดโรงแรมนะคะ ดูด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เก็บไว้อันใบหนึ่งของใครก็ไม่รู้ตก
ฮะ
อ๋อ
ค่ะ ของพวกคุณไหมคะ
เออว่า ใช่
ใช่ไหม พี่ไกด์พี่คนนี้ที่หนูเก็บไว้ให้อ่ะ
ใช่ของผม หนึ่งสองสอง
อ่ะ
ไม่มีเบอร์
น่าจะใช่ครับ
แต่ว่าการ์ดนี้แหละ
ห้าสิบยูโร
ห้าสิบยูโร
ไม่พอโต้โต้ร้อยยูโร
โอ้
ห้าสิบยูโร
ใส่กระเป๋าไว้ค่ะเมื่อกี้รู้ว่าไปตรงนี้เลย
โอเคครับ
โอ
ใช่น่าจะใช่น่าจะใช่
คือ้จำได้ว่ามันเป็นการ์ดของเราโรงแรม
โอ้ขอบคุณมาก
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
ยขอบคุณมากครับ
ไว้นี่
เพราะเขาให้แค่การ์ดอันเดียวนะ
ดุ ทำเสียงดุเลยทำเสียงดุเลย
<laughs>
เปล่าเลยตอนแรกบอก ของผมหรือเปล่าเลยทุก
เออ
อ่ะ
คนของพี่หรือเปล่าพี่ทำหล่น
บอกแพงกว่าสเต็กเมื่อวานอีกนะ
เออ
ใช่ผมว่า
จะเอากระเป๋าไหม
ว่าไม่ใส่กางเกงไว้ใช่ป่ะเวลาดึงออกดึงออกมันก็รั่วได้
อ๋อ
สรุปเซนอะไร
ขอบคุณมากค่ะ
ที่ว่าพี่ไกด์ถ้าพี่ไกด์จะซื้อ
เอาแค่สองคนรอบๆนี้ไม่ต้องพูดถึงสองเซน
เซนอะไร
ลืมแล้วสิเซนอะไร
เส้นอะไรแล้วนะ
ข้างหน้าสุดเซนอะไร
เซนหลุยขาหมู
เส้นอะไรคะพี่
เซนอะไรเอ่ย
คอเหรอ
ใช่เซนพอลหนึ่ง้คนละ
โอ เก่งจัง
ปีเตอร์
เป็นปีเตอร์
เพราะเรามาไม่หาปีเตอร์เซนปีเตอร์กับเซนพอล
อันนี้พอ
รู้ได้ยังไง
หนูเดา
เขาถืออะไร
อย่าบอกแล้วสัญลักษณ์ประจำตัวเขามี
จะมีคนหนึ่งถือหนังสือคนหนึ่งถือ
ใช่ใช่นี่นี่
คนหนึ่งถืออะไรนะ
เอ๊ะ
กางเขน
เห็นเงียบๆนี่เก็บข้อมูล
ว้าว เอ้ยไม่ใช่
ถือ
นี่ว่ะ
ถือถือถือกุญแจทอง
กุญแจ เซนปอล
อ๋อ
ถือ
เซนปีเตอร์กุญแจพอหนังสือ
ใช่ครับ
เอ่อพระโป๊ปโป๊ปฟรานซิสเขาออกมาทำพิธี อ่าตรงนี้
ประตูนี้ ประตูสีดำนี้ที่ออกมา
ตรงสีดำ
ประตูสีดำ
ประตูสีดำ
ข้างบน
หน้าต่าง
อ๋อนู่นเหรอครับอ๋อ
หน้าต่างข้างบนนู้น
แล้วก็อันนี้ถ้าสมมติออกงานนะ
ก็คือจะอยู่บนระเบียงตรงนั้นใช่ครับ
อันนี้ก็จะออกมา
ระเบียงนู้น
มา
เวลาออกงานโบกมือ
โบกมือ เสา
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในแถวนะคะ ที่เขาบอกว่าอันนี้เสาเรียกว่าอะไรนะ
จำไม่ได้ <laughs> เพิ่งฟังเมื่อกี้เองจำไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้นะ อเล็ก อเล็ก ห้าหกเจ็ด เจ็ด พี เอ็ม
คิวไม่ยาวครับ
หมายความว่ายังไง
กลับมาต่อตรงนี้ทัน
อเล็กซานเจ็ด พี เอ็ม
ดูเสื้อดูเสื้อเหลืองไว้ไปไหนดูเสื้อเหลืองไว้
ไปสองรอบก็ทันนะ
เสื้อเหลืองกับเสื้อแดง
ถ่ายรูปสองคนยัง
ถ่ายแล้วค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมฮะ เราเข้านู่นใช่ไหม ข้างบนนะครับ
นะคะ ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว
รอฝั่งโน้น
ครึ่งนึง
เราคงต้อง save แบตไว้บ้างนะเพราะกว่ากว่าจะวนไปถึงโบสถ์ปุ๊บแบตหมด
ยืนถ่ายกันตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าท้าย
โอ้นี่ท้าย้ท้าย
โอ ยยาวกว่าเดิมอีก
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เราท้ายอยู่ตรงกลาง
กี่ชั่วโมง
เดี๋ยวพอถึงตรงเอ็กซเรย์ผมบอกปะขึ้นรถ
ครึ่งชั่วโมง
อ๋อเจ็บ
อย่างน้อยก็ได้พยายามแล้วนะ
<laughs> นู้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนู้นเข้าไปในนู้น โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
รักคือคนพิการนะ
บทชื่อ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนคือตรงกลางอะเธอ
เซนต์ปีเตอร์
ต้องไปหา ต้องไปหาจุดใช่ไหม
นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละคือตรงกลาง ที่ขึ้นเสาอะครับ
เขาบอกว่าโบสถ์นี้เป็นเหมือนคนโอบเสาจะมีสี่ต้น
เนี่ยอย่างอย่างแค่ยืนตรงนี้มันก็จะเห็นนะยังมีบางมุมที่ นั่นเสากลางนะครับ
อ๋อต้องเอียงที่เสา
มีต้นนี้
โอเค
ต้นนู้น
เราไปลองหาจุดตรงกลางกันไหม
อ่าเดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวลอง
อันนู้น อันนี้สี่ต้นแล้วมีตรงกลาง
แม่เข้าใจว่าเสานี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยแม่เข้าใจผิด
รอบด้านเลย
อ๋อ แต่มองมาก็จะผิดเสานี้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไปดูไหมเราไปดู
ไปเป็นเพื่อน เอ้ยดูเป็นเพื่อนที่รักไป
นี่คุณแม่นั่งนี่
เนี่ยอย่างมุมยืนที่เราเนี่ยมันก็มีบางมุมที่เห็นเรือเสาเดียว แต่ก็ยังต้องเป็นสี่เสา
เวลาไปนครวัดหรือว่า
โอ้ย เมื่อเช้าออกจากโรงแรมมาแล้วก็มาที่นี่เลย
จะเห็นพระอาทิตย์
เดี๋ยวคืนนี้ก็กลับไปนอนโรงแรมเดิม
หน้าต่างสิบบานเนี่ยของ จะเห็นพระอาทิตย์
อ๋อมีกลุ่มเด็กๆสิบห้านาที แต่ว่าถ้าตั้งแต่จอดเนี่ยประมาณชั่วโมงนึง
ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่จอดรถ ตอนนี้ จาก ที่ เราต่อแถวอยู่ฝั่งนู้น
ทีนี้ตรงด้านบนเห็นไหมฮะสามเหลี่ยมทีนี้เขาต้องการให้เหมือน
เราก็มาตึ๊บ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 
ปลาพระอาทิตย์ ก็เลยสร้างให้เป็นเสาพาราแบบ
เอาถึงตรงนี้แล้วค่ะ
โดยมากจะมีตาม
ก็เหลืออีกนิดนึง
เอ้ยไม่ใช่แต่อียิปต์
เดี๋ยวมันจะต้องมีจุดสแกน สแกนเหมือนที่สนามบินหาวุธ แล้วก็เข้าไปข้างในโบสถ์กัน นี่เป็นโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ที่เป็นโบสถ์คริสต์
ก็มันดู
เดี๋ยวลองไปดูว่าข้างในปันจะกดอัดได้ไหม
มันดูอลังการ พอมันดูอลังการ
เราไปดูกันค่ะ นี่ก็ยืน
ที่อเมริกา
ตักแทนถ่ายกันอยู่นะคะ
ตึกลิงคอล์นตรงด้านหน้าอันนั้นก็ มันบินแบบ มันมีความสามารถ
คือตอนนี้ก็เข้ามาถึงตรงที่แบบสแกนแล้ว แต่ว่านี่ไม่แน่ใจว่ามันจะติดมือเราหรือเปล่า เพราะว่าเขาห้ามเอาไม้เซลฟี่เข้าไปข้างใน เราก็เลยถอดแกนไม้ออกก่อน เอาดูดิ
เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะอันนี้ก็เมื่อกี้ก็ชูมือ
เอ่อเวลาหมา
แดดร้อนแต่ลมเย็นอยู่เนาะ
ถ้าเกิดเจอของที่น่า
แต่แบบแดดแรงมาก
เพราะว่า พยายาม
ตอนแรกเอาแว่นมาไม่ใส่
แล้วมันก็แบบวิ่งเข้าไป
<laughs>
กลับได้นะ
โอเค เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันอีกทีค่ะ
พวกมันจะไม่มีที่อยู่อีกเลยนะ อย่าลืมครับเหมือนเขาออกแบบมาปุ๊บ อ๋อนี่คริสต์กาตุ้ม
นี่นะคะ
แล้ว
เราก็ผ่าน
ช่วง
ด่านตรวจกันเข้ามาแล้ว
เรเนซองส์ช่วงนั้นแล้วที่มาสร้างใหญ่ๆแบบนี้ มีเทคโนโลยี
นี่ ใหญ่มากอ่ะ
มองฟังแล้วให้มันอ๋อคือแล้วพอถึงเวลาเหรอไม่ไม่ต้องพยายามจำถ้าเราพยายามจำอะไรก็ตามยิ่งพยายามจำ
เฮ้ย อันนี้ก็คือเราจะได้เห็นบรรยากาศ โอ้ โคตรสุด มน
เนี่ยนี่เขาก็พูดนี่
อืม แค่นะคะ ตอนนี้ คือระวังชนเขานะ ตรงกลางสวยกว่า โอ้ย ทุกคน แกดู โห ถือเป็นคน อ่านี่นะคะทุกคน อ่า
ไหม เอาได้ไหม
อ่าตรงกลางนั้นน่ะ เป็น เป็น ที่ฝังศพ ของเซนต์ปีเตอร์
เออตรงโน้นใช่ไหม
ใช่ เสาดำๆตรงกลางอันเนี้ย ข้างใต้เป็นที่ฝังศพเซนต์ปีเตอร์
ตรงตรงนี้เหรอหรือตรงโน้น
ใต้เสาสีดำข้างหน้า
เอ่อครั้งแรกที่เจอหลุมศพของพระสันตะปาปาจอห์นปอลไม่ไม่ใช่จอห์นพระสันตะปีเตอร์ปีเตอร์ ตรงนั้นนะครับแล้วก็เลยสร้างเป็นประลำไว้ว่าตรงเป็นที่ หลุมศพของเซนต์ปีเตอร์ แล้วจากตรงหลุมศพเนี่ยก็ก่อให้เกิดเป็นมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ขึ้นมา
นี่
เดี๋ยวเดินไปดูตรงโดมกลางนะฮะ
อ๋อ
หลุมศพทั้งนั้น
เฮ้ย อ๋อ ที่พื้นเนี่ยเหรอคะ
ใช่โดน่า
อ๋อ
มอรี่น้องใคร
โอ้
อย่าปางมาสิ
นี่ทุกคนก็น่าจะออกกันไปแล้วหรือเปล่า
อืมอืมน่าจะออกกันแล้ว เราต้องเดินตรงไอ้ฝั่งนั้น
โอเค
แล้วก็ปวดฉี่ชิบหายเลย
ใช่ปวดมากหรือว่าเราจะอั้นไปฉี่ที่ร้านอาหาร
ตรงไม่แน่ว่าตรงที่
ตอนนี้เราก็คือกำลังเดินออกแล้วนะคะ พอละ แดดขนาดนี้นะคะ
มันไม่สวยเนาะมันติดมันติดกับเก้าอี้มันติดอะไรที่แบบมัน
อืม
ไม่คลาสสิก
ทางนี้ ถ่ายขึ้นไป
โอ้ยไม่เห็นไอ้เหี้ยเลยละโคตรใหญ่เลย
โอเค
มันมองอะไรไม่เห็น
ดูความใหญ่ตรงนี้สิ คือแบบ นี่พี่บีมพี่บีมดู
มัน
ดูความใหญ่ที่เราอยู่นี้ คือแบบใหญ่มาก โอเค ตามหมดทุกคนไง โอ้ กิจยังอยู่ที่ผัวใช่ไหม อ๋อโปสการ์ด
อะไรนะ
อ่าเขาไปซื้อโปสการ์ดกัน ส่งส่งให้ที่บ้านนะคะ
เหรอเราต้องทำไหม
นั่นสิแบบว่าครั้งหนึ่งเนาะ มีโปสการ์ดส่ง ไปที่บ้านจาก Vatican gift shop
เอาไหมอ่ะ เดินไปดูไหมอ่ะ
ไปได้ไหม แต่มันก็จะมีแต่
อันนี้ก็ได้
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน gift shop โอ้ sorry magnet ไปดีกว่า
เออซื้อแก้ว แต่มาแต่มา
นี่
Vatican มา Vatican ทั้งทีก็ควรจะซื้อสักอย่างใช่ไหม